สวยเลยคูณ4มา big win แบบนี้สวยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับมินนี่ในช่อง Slot Boom นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dragon ของค่าย Joker นั่นเองค่ะ อายเน็ตช้า โอ้ย ทุกคนฝนตกใจเย็นนะ มันก็ช้าเกินอะ มาค่ะ อีกอึดใจเดียว ไปค่ะ ไปค่ะ สอบเกมนี้นะคะ เป็นขั้นต่ำอยู่ที่5บาทค่ะ เป็นสูงหน่อยนะ เราจัดไปค่ะ อุ้ย เกินไป200ขอลองก่อนสัก50จัดไปค่ะ auto spin 25 ครั้ง ตอนนี้เราปรับ bet เป็น100แล้วนะ ได้ไหมวันนี้ สวยค่ะ เท่าไหร่ 180ขอแบบนี้เรื่อยๆมา เฮ้ย scatter เข้าไหม โอ้ย 20 บาท <laughs> bet 100ได้20เฮ้ย สวยดี ครึ่งหน้ากระดานแบบนี้ 130 บาท <coughs> มาค่ะ รอบนี้เข้าไหม เข้าชัวร์ โอ้ย มาเขียน2ครั้งแล้วนะ อีกรอบต้องได้แล้วปะ เฮ้ย เจมาค่ะ สวยค่ะ โบนัส free spin มาค่ะ อะไรวะ เอ้า เน็ตช้า จะได้ไหมเนี่ย มาค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ Dragon นะ มันก็จะมีให้เราเลือกอีกนะคะ เวลาเข้า free spin ก็คือถ้า 13 ครั้งนะ มีโอกาสได้ตัวคูณ 2 แล้วคูณ 3 นะคะ ถ้า 10 ครั้ง ก็จะมีคูณ 2 ถึงคูณ 4 ค่ะ ถ้าคูณ 8 เอ้ย ถ้า 8 ครั้งเราก็จะได้สูงสุดถึงคูณ 5 นะคะ เราเอาครึ่งๆกลางพอ จัดไปค่ะ 10 ครั้ง สวยค่ะ คูณ 2 มา 230 บาท ไปค่ะ สวยเลย คูณ 4 มา big win แบบนี้สวยค่ะ 2,470 บาท ดอกเดียวเมื่อกี้ก็คือคุ้มมาค่ะ คูณ 4 มา อย่างนี้ก็จุกค่ะ 2,790 แล้วนะ เหลืออีก 5 ครั้งค่ะ มาถึงครึ่งทางแล้ว สวยเลย มา มาค่ะ 3 ครั้งของเราจะเป็นไง จะเป็นยังไง สวยค่ะดอกนี้ 3,210 บาทแล้ว สวยค่ะ ดอกสุดท้ายก็ยังแตกนะคะ รางวัลรวมของเรา 3,260 บาทค่ะทุกคน เราได้กำไรแล้วนะ มินี่เป็นคนที่เล่นได้กำไรแล้วก็คือจะพอนะคะ ตั้งเป้าไว้ได้กำไรก็คือพอแล้ว นิดๆหน่อยๆก็คือกำไรนะคะ ใครที่สนใจนะทุกคนอยากรู้ว่ามินี่เล่นเว็บไหน คือทำไมมันแตกทุกวันแล้วก็แตกง่ายแบบนี้ อยากให้ทุกคนมาแตกด้วยกันนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันได้เลยนะ แล้วก็วันนี้ไปก่อนนะคะ จุ๊บๆ